ขอบ่นหน่อยได้ไหม
เออได้ได้ได้มันถึงเวลาของคุณแล้วล่ะไอ้
ผมว่าเด็กเขาพอเขาเซ็นสัญญาเขาติดแอค
ติดแอค
เออ มันต้องเป็นหาอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรกับทีมทีมนี้ตะหนวดตะหนวด
ตะหนวดบูโน่
อ่าบูโน่เฟนัน
เออ
เวลาเวลาเวลาแบบโดนดึงเขาทำท่าไง
เริ่ม เริ่ม
เวลาเวลา
เหมือนมาก ปล่อยไหลระบายได้ทุกเรื่องวันนี้พบกับแฟนแมนยู
เอาเลยพี่ เอาเลยไหมเอาเลยไหม เอ่อเมื่อก่อนมันจะมีมาการถ่ายทอดสดเนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะเออใช่ใช่
ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ เวลาที่แล้วก็จำได้ว่า ตื่นตื่นนอนมาแล้วก็ลงมาแล้วพี่ชายอ่ะพี่ชายดู ไฮไลท์แมนยูอยู่แล้วมันเป็น เอ่อจังหวะที่ไรอันกิ๊กอ่ะกระชากหลบผู้เล่นอาร์เซนอลประมาณสัก
เอเอครับนันนั้นเอครับ
เอเครับใช่กระชากหลบผู้เล่นสักกี่คนไม่รู้ว่าจำไม่ได้เจ็ดแปดคนอ่ะ
เออตั้งแต่กลางสนามอ่ะแมตช์นั้นอ่ะ
เออกลางสนามไปเลย แล้วก็ยิงแสกหน้าซีแมน
อืมผมจำได้เลย
มันก็เลยเกิดความประทับใจ
ประทับใจที่กิ๊กลาก
ประทับใจที่ยิงอาร์เซนอลอะไร
<laughs> ไม่บอกหรอกประทับใจที่ขนหน้าอกกิ๊กตอนแม่งถอดเสื้อ
อ๋อ
<laughs>
จำได้ขนาดนั้นเลย
เออผมจำได้ผมจำได้
จำได้ขนาดนี้ไม่น่าเชียร์เชลซีละ
<laughs> เออผม
น่าเชียร์แมนยูอยู่นะ
ผมเป็นคนดูบอลเยอะอยู่พอสมควรเออ
อ๋อ
เออแล้วก็แมตช์ชิงยูฟ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ใช่ใช่บาเยิร์นไหม
ใช่
อ๋อนั่นบาเยิร์นนะ
แล้วก็ดูก็ดูเป็นไฮไลท์เหมือนกัน
อืม
ก็เลยได้ได้ได้เขาเรียกว่าอะไรคำจำกัดความว่า ไอ้กูน่าจะต้องเชียร์ทีมนี้นะ
อ่าฮะ
อ่าประมาณนั้น
อืม
เอาแอมไปชอบไปชอบแมนยูเพราะว่าอะไรฮะ
เฮ้ย
ใครอ่ะตอนนั้นโอนาน่าเหรอจริงปะ
ชอบโอนาน่า ใช่
จริงเหรอ
เนี่ย
ชอบโอนาน่า
ทำไมทำไม
หนูชอบเทคนิคการเล่น การคุมบอลเขาเฉย
ไปเห็นตรงไหนมาวะ ไปดูเทปไหนมาวะอ่ะ
แมนยูอ่ะเด็กๆอ่ะโผล่มาเป็นเดอะแบกตลอดเซ็นสัญญาใหม่ปั๊บอ่ะ
อ่า
เออ
ปุ๊บเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเป็นคนเลย
เปลี่ยนคนเลย
ไอเห็น
เออ ไอ้เหี้ยขอบ่นหน่อยได้ไหม
เออได้ได้ได้มันถึงเวลาของคุณแล้วล่ะไอ
ไอ้เหี้ย บอร์ดบริหารแมนยูไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร
เออ
พอมาเล่นดีหน่อย
ไอ้ปะเคนซะ
ไอ้สัตว์จับเซ็นสัญญายาว
เป็นไงเท่าไหร่
พอไม่ได้พัฒนามันก็หยุดแค่ตรงนั้น
เออ
แล้วไอ้เงินที่มึงจ่ายไปอ่ะสามแสนสี่แสนปอนด์ต่อสัปดาห์
เออ เออ
จ่ายไปเหี้ยอะไร
ไอ้บูโน่มาไอ้บูโน่มาอันนี้บูโน่มาของจริงบูโน่มาของจริง
เออ
เออจ่ายไปตามเฮียอะไรกัน
ไอ้ความส้นตีนของบอร์ดแม่ง
เออ จะโชว์รวยไอ้เฮีย
เออ
จ่ายทำไมสามแสนกว่าบาท
เออ
สามแสนกว่าปอนด์
เออ
ไอ้ห่าเฮียได้เงินเยอะแล้วไงติดแอคไอ้สัตว์
ไอ้แอคสัตว์
ติดแอค
อันนี้แหละเป็นเรื่องที่ผมผมไม่ไม่อยากพูดมาก
นี่
เออ
เด็กหง
ขนาดไม่อยากพูด
เออ
เด็กหงเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมไปโจมตี
เออ
ผมว่าเด็กเขาพอเขาเซ็นสัญญาเขาติดแอค
ติดแอคไอ้เหี้ยหล่อ
แอคแอค
เก๊กไอ้เหี้ย
หลังจากวันนั้นอะวันนั้นที่เราแบบ
หลังจากวันนั้น
เออ
ซึ่งอย่าใช้คำว่าหลังจากวันนั้นต้องใช้คำหลังจากวันนั้น
วันนั้นอะ
เออ
มันก็ดีมาตลอดนะ
เออเออเออ
อืมแต่หลังจากที่ป่าเฟอร์กี้วางมืออะ
อืม
เออ มันต้องเป็นหาอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรกับทีมทีมนี้
โค้ชไม่ดีหรือเปล่าก็เขาก็เปลี่ยนผู้จัดการตลอดนะ
ไอเทนฮากเนี่ยเหมือนจะดีนะ
อ้าวเหมือนจะดีมัน
อ่ะ
แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เขาเรียกกันอย่างนั้น
อ่าสองปีสองแชมป์อ่ะ
อ่า
เออ โอ้โห
ปีแรกนี่คาร์ลิงคัพ
อ่า
ปีสองชนะแมนซิตี้
เออ
ได้แชมป์เอฟเอคัพโหมาแล้ว
มา
มาละมาเลยมาเลยปีสาม มันเริ่มถอยลงถอยลง จน ตัดขาดความสัมพันธ์จากเทนฮากเนี่ยตอนเอามัสลาอุยที่เป็นวิงแบ็กฝั่งขวาเอาไปเล่นเป็นเบอร์สิบที่เป็น playmaker ไอ้เฮียมัสลาอุยมาไงเบอร์สิบวะ
ไอ้หือจีเนียสตอนนั้นไอ้เหี้ยสมองปราดเปรื่อง
จีเนียส พอเห็น line up ปุ๊บเนี่ยกูอยากจะนอนเลยแหละ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมว่าใส่เบอร์สิบแล้วมันแบบมันทำไม
รู้รู้ว่ารู้ไหม
คิดว่าไงหนูคิดว่าไง แต่แต่เด็กแมนยูเขาจะมีอยู่คำหนึ่งคู่กัน
คู่คำนั้นคือ
พอเวลาเขาเปลี่ยนโค้ชอ่ะ
เออ
เขาจะชนะ
อ่า
เขาชนะตลอดเลย และเด็กแมนยูเขาจะคอมเมนต์ว่าอะไรวะ
เออ
ลุ้นแชมป์เต็มตัว
นี
เฮ้
่
ตอนเทนฮากมาครับผมก็ก็อยากจะใช้คำนี้แหละมันเป็นความหวังนะ
อืม
มีมีความหวังไหม
หวัง
เนาะ
ค่ะ
หวังกับแมนยูอ่ะ
เราเริ่มมีความหวังแล้ว
หวังให้มันจบสักทีตรงเนี้ย หวังให้มันจบสักทีแล้วเอาหนูออกไปซะเอาเออไอ้พวกนี้กระเลวกระลาดเอากูมาเป็นหน้าเป็นตาแท้ๆที่หมาย
แล้วก็แฟนแมนยูคนนึง
บอกว่ามายุคอโมริม
ก่อนจะมาแมนยูก็คือกดแมนซิตี้สี่เท่าไหร่ สี่หนึ่งแชมเปี้ยนลีกโอ้โหแล้วพอมาคุมปุ๊บไม่กี่แมตช์เจอแมนซิตี้เป็น
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
อ่า
ไงแมนยูเป็นไง
เหรอ
ชนะสองหนึ่ง
ชนะสองหนึ่ง
ไอ้ยาโด
วันรุ่งขึ้นหนึ่งก็มีคอมเมนต์อ่ะ
ใช่
ลุ้นแชมป์เต็มตัวลุ้นแชมป์เต็มตัว
เด็กผีใครก็ได้เด็กผีใครก็ได้เออเด็กผีใครก็ได้อย่าเจอหงเว้ยกูไอ้เหี้ยเต็มหน้าปีดเลย
อ่า นี่น้องน้องกูเชียร์แมนยู
เออ
แดงเดือดเมื่อไหร่วะเอ๊
เอ้ย และแอมชอบตอนที่แมนยูชนะทีมไหน อ่ะโอเคต่อเลยใช้ต่อเลย
ไม่ต่อเลย
ใช้ต่อเลยแห้งแห้งสุดเลยแห้งเลยเมื่อกี้แห้งเลยตกท้องช้างไอ้เหี้ย
ฮ่าอย่างเงี้ย เอาจริงเอาจริงเลยนะ
เออ
ผมยังเชื่อในอโมริมอยู่นะแต่
เออ
มันมีนักเตะบางคนที่แม่งเขาไม่เอาเฮียเลย
ใครใครใช้ได้มั่งไหนยกตัวอย่างมาให้แบบ
หนึ่งเนี่ย
อืม
อามาเดียโลคอบบี้ไมนูมาเนลอูกาเต้อเลฮันโดกานาโช
มีไหมมีอีกไหม ทีมหนึ่งทีมหนึ่งลงทะเบียนยี่สิบห้าคนเลยนะไทยลงทะเบียนยี่สิบห้าคนเลยนะมันจะมาแค่สี่ยิงเหรอไทยกลางเลือกใครก่อนสองคน
อ่าอูกาเต้
กับ
ไมนู
ไมโนอ่ะ
อย่าเจ็บนะ
ขอสองสามตามให้คู่กลางหน่อย
เล่นดีงับ
ไปอ่อนโยนซะแล้ว
เอ๊ะ
ตะหนวดตะหนวด
ตำรวจบูโน่
อ่าบูโน่เฟนัน
เออ
เวลาเวลาเวลาแบบโดนดึงเขาทำท่าไง
<laughs>
เริ่ม เริ่ม
เวลาเวลา
เหมือนมาก
บูโน่อ่ะแม่งเตะบอลจบนัดหนึ่งอ่ะกลับบ้านอ่ะเหี้ยขาแม่งไม่เป็นไรแม่งเจ็บแขน อยู่เงี้ยเหี้ยกูเห็นมือแม่งอยู่เงี้ย
เออ อ๋อใช่ใช่
แม่ง
สามคำให้บูโน่เลยใจเย็น
<laughs> ใจเย็นหน่อยบูโน่
อ่า
ไอ้เหี้ยมึงอะไรนักหนาบูโน่ไอ้เหี้ยมึงเออคือมันเล่นเหมือนเล่นเกมวิดีโอเกมอ่ะคือไม่หันหน้าทางไหนแม่งก็จะยัดจ่ายไปข้างหน้าแบบหมุนตัวเหี้ยอะไรแม่งแบบทำไมไม่ไปอ่ะทำไมไม่ไปกูจะไปเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้เลยมึงทำเหี้ยอะไร
อืม อามัดเดียโล
อายอามัด
เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยเหนื่อยว่ะบางหมัดเหนื่อยนะบางหมัดมึงเหนื่อยนะ มึงเหนื่อยนะแบกทั้งทีมเลยนะไอ้เหี้ย
ใช่ใช่มันตัวแบก
ตัวแบกตัวแบกเลย
ตัวแบก ลาสมุดฮอยลุน
หอยลุน
first touch เฮ้ย
เปิดตาเฮ้ย
บอลแรกเฮ้ยไอ้นุ่มบอลแรกเฮ้ย
จับบอลก่อนไอ้สัส เหี้ย
กองหน้าเขามีสองคนนะ
อ๋อจันดู
นะอันนั้นดูจะดูจะดูสไตล์จันดูจะเป็นจะเป็นหน้าต่ำ
เขาเขานิยามของตัวเขาเองว่าเป็นกองหน้าเบอร์ เก้าจุดห้า
เก้าจุดห้า
คือมันไม่ใช่เบอร์เก้าแหละไม่ใช่ตัวสูง
เออ เออ
ไม่ใช่ตัวต่ำด้วย
เออเออแต่เป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่แต่เป็นตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ตัวหน้าตัวสูงก็ไม่ใช่ตัวต่ำเป็นตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
เออ อะไรก็ไม่รู้
สามวันดีสี่วันใกล้
เออตอนแรกก็
เหี้ย
คือไม่ไม่ได้ดูทุกแมตช์ดูบางแมตช์ที่ดูได้ แฟนบอลในสนามอะยังเข้ามาเต็มไหม
เต็มอยู่เต็มอยู่แต่ว่าเป็นเป็นกรุ๊ปทัวร์จีน
เต็มเต็มเต็ม
จัวช้ามาจากอูจัวไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่นว่าชัวช้าไม่ได้ดูบอลเนี่ย เป็นกรุ๊ปทัวร์ยืนถือธง
โอนาน่าหนูไปไหนคะ
เอาแอมไปชอบไปชอบแมนยูเพราะว่าอะไรคะ
เฮ้ย
ใครอ่ะตอนนั้นโอนาน่าเหรอจริงปะ
ชอบโอนาน่า ใช่
จริงเหรอ
เนี่ย
ชอบโอนาน่า
ทำไมทำไม
หนูชอบเทคนิคการเล่นการคุมบอลเขาเฉย
โอ้แล้วหน้าพี่ตัดตกคนแรกเลย
ใจร้าย
โอนาน่าเป็นไงบ้างครับ
เฮียครับเฮียครับ เขาเป็นโกที่ใช้เท้าดี
อ่าอ่า
เหมาะกับบอลบิวอัพจากหลังไปหน้า
อืมแล้วปัญหามันเกิดตรงไหน
มันใช้มือไม่ดีอะดิ
เพื่อนผมนะครับ
ครับ
เป็นครีเอทีฟที่ใช้ลิ้นดี
เพื่อนมึงคนไหนวะ อยากจะรู้ว่ามันคนไหนกันนะ
อยู่แล้วต้องเล่นใช่ไหม
เออต้องเล่นอ่ะอับอายแค่ไหนก็ต้องเล่นเขินเลย
อายไหมเขินไหม
ในออฟฟิศก็ไม่มีใครไหว้กูแล้ว
อ่าอย่างฤดูกาลเนี้ย จากการเซฟของเขาเนี่ยช็อตมหัศจรรย์อ่ะมันก็พอมีแต่ถ้าดูในเนื้อเนื้อความจริงๆอ่ะ
เออเออ เนื้อในของมันนั้น
เนื้อในจริงๆอ่ะกองหน้าเขายิงตรงตัว มันไม่ใช้มือดีมันแค่แบบ
เอ้ย
เนี่ย
ยืนตรงตัวมันหมายถึงโกที่เขาเรียกยืนตำแหน่งดี
ก็ไม่ดี
คือกองหน้าเขายิงห่วยไง
เออ
เออ
ๆโอนาน่าค่าตัวเท่าไหร่คะอยากซื้อ
ให้ฟรีไปเลยกูกูแถมถุงมือให้มันด้วย กูอยากซื้อถุงมือให้สักโหลหนึ่ง เอาวัสลีนมันมันชอบใช้วัสลีน
เออ
วัสลีนทามือ
เออ
มันบอกว่ามันเหนียว
เหนียว
มันควักเลยควักควักจากกระปุกเลยเหนียวเฮี้ยเลยเหนียวเฮี้ยเลยเหนียวเฮี้ยเลย พอกลับมาที่บุคคลคนหนึ่งได้ไหม
อะไรยังยังมันอัดอ่ะมันไม่ไหวอ่ะเออขอมาขอมันหน่อยมัน
ยังไม่จบอีกเหรอ
เนี่ย
คือไอ้เหี้ยนั่นมันคือใครวะ
ที่ที่เพิ่งอ่าปล่อยสัญญายืมตัวไปหมาดๆเลย
อ่าอ่าอ่า
มาคัสเดอะมุ่ง เอ็ม บี เอ มันมีความคาดหวังกับมันนะเออแล้วแมตช์แรกแม่งก็ยิงลิเวอร์พูลเลยจำได้
เออ
ใช่โอ้โหแม่งอย่างเร็ว
เร็วแรงทะลุนรก
อืม
เดี๋ยวผมจะเล่าถึงวีรกรรมที่มันทำให้ให้ฟัง
มีมีแบตอีกสักแปดก้อนไหมว่า
ตื่นมาซ้อมสายซ้อมสายโดน drop ไปเที่ยวผับก่อนแมตช์แข่งขันบินไปพักที่ไหน แอล เอ หรืออะไรสักอย่าง
อืมอืม
แล้วก็ไปผับสองวันติดกลับมาซ้อมไม่ทัน
เออ
อ้างกับผู้จัดการทีมว่าป่วย
อ่า
เออ
สุดท้ายเขารู้ความจริง
อ่า
ว่า
โดนปรับไปหกแสนปอนด์
ไอ้
ต่อมา
ต่อมายังมันยังไม่จบวีรกรรม
ยัง ไอ้ไอ้เด็กเฮียนี่แม่ง โอ้ยเด็กเว้น
ไอ้ห่า
ออกออกติดหล่อเขาแล้ว
เอ้
เออ
ย
เฮ้ย ถึงยุคอโมริมละอโมริมเขาก็บอกว่า เขาไม่ต้องการนักเตะที่ซ้อมไม่เต็มที่มันก็ดันไปไอ้นี่เว้ยไปเอาไปจ้างเอานักข่าว มาให้สัมภาษณ์มันเออมันก็บอกว่าผมต้องผมพร้อมแล้วที่จะต้องที่จะไปหาความท้าทายใหม่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ดูมันดูมันทำ
เออ มันใช่สิทธิ์ของมึงที่มึงจะไปพูดอย่างนั้นไหม
เออ
เออ
บ้าเปล่ารูริมของเราเนี่ย
เออ
ก็ไม่เอาไว้ดิมึงจะมาให้
ไอ้เหี้ยที่
อ่ะ
สัมภาษณ์อย่างนี้ได้ไง
ที่เจ๋งจะมาโอ้โห
เออมาลองมาลอง
เออห้องแต่ง
รับไม่
ท้าทาย
ตัว
ได้
อำนาจรัฐแบบนี้
ห้องแต่งตัวเสียหมด
เออ เออ
ก็ดอกแม่งซะ
ดอกแม่งซะ
แต่ก็โดนยิงคำถามเยอะชิบหายเลย
อืม
มีรัฐฟอร์ดมันจะดีกว่าไหมนู่นนั่น
อืมเออ
อาโมริมตอบว่าถ้าจะให้ผมเลือกนักเตะที่ที่ไม่ทุ่มเทไม่ตั้งใจซ้อม
อืม อืม
ผมเอาโค้ชผู้รักษาประตูอายุหกสิบสาม
เอ้ย
มานั่งในมานั่งสำรองดีกว่า
ไอ้เหี้ยเป็นลุงอ่ะเรียกลุงมานั่งแทนมึงอ่ะไอ้ไอ้ไอ้หนุ่ม
แรงมาก
ถ้าจะให้บ่นอะนะ
อืม
บ่นนักเตะเป็นหลักก่อนนะตอนนี้
อืม อืม
อ่ะ
แต่เดี๋ยวฤดูกาลหน้าค่อยว่ากัน
อืมเออ
ก็ต้องทนใช้ไอ้นักเตะ
ปันเนี้ยนักเตะปันเนี้ย
อ่า นักเตะ อีกนี้เนี่ยเออ
เออ
ต่อไปเรื่อยๆก่อน
เออ
ก็อยู่ที่ว่าพวกมันเนี่ยจะ
พวกมัน
เออ
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรในในหลักการภาษาอังกฤษใช้คำเดียวกันพวกเขาพวกมันยังเป็นเดย์เหมือนกันไม่เป็นไรไม่ไม่หยาบถือว่าไม่หยาบ
อ่า อ่า พวกพวกมันน่ะ
เออ
อ่าจะปรับตัวเข้ากับระบบใหม่ได้มากน้อยแค่ไหน
เออ
ถ้าปรับไม่ได้ มึงออกไปซะ
อันเนี้ยจากจากใจแฟนบอลก็แฟนบอลของจริงนะ
สู้ๆนะแมนเชสเตอร์
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาวยาวยาวสู้ๆนะแมนเชสเตอร์
โอ้ ยาวยาวยาว เออเออ
คอนเทนต์แบบตอนแรกกะให้บ่นสักห้านาทีตอนนี้ปาไปประมาณสองสองชั่วโมงแหละ
เออ ไม่ไหว หยุดหยุดไม่อยู่
หยุดไม่อยู่ละ
นะใครที่ดูอยู่เป็นแฟนทีมไหนอยากจะระบายพิมพ์เม้นต์มาทิ้งกันไว้ได้พูดคุยกันได้นะในนี้ดูบอลกันหลายคนใครที่ดูอยู่เป็นแฟนทีมไหนอยากจะระบายพิมพ์เม้นต์มาทิ้งกันไว้ได้พูดคุยกันได้นะในนี้ดูบอลกันหลายคน
นี่ นี่ ไม่จะบอกว่านี่ถ้าถ้าไม่เบรกนี่ยังมีอีกหลายคนนะใช้บนนะ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้เดอะมุ่งอะไรโดนโดนไปหลายสิบนาทีนะเมื่อกี้
ยังไม่หมด เออเดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นออกไปแล้วนะออกไปแล้วยังตามไปตามไปซัดแม่งอีก
เออ เดี๋ยวมี เดี๋ยวมีเดอะ อีกนะ
ไอ้เราโหควงสว่านเลยไอ้นี่
โอ้โหนี่ก็ย้ายแบบกัน
ยายไปแล้วยายไปแล้ว
เออไม่อีกคนไหม
ไอ้ไทยว่าพอเหอะ
เฮ้ยไปไหนกัน
มี
นี่
มีแล้วสี่คนที่ไม่ต่อสัญญา
นี่ ไอ้นี่ดาโล่นะโอ้โห
โอนาน่าไปโอนาน่าไปที่ตากแดดแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยแม่ง ดาโล่นี่เดอะมุ่งได้เลยเดอะมุ่งได้เลย ไอ้สัตว์
ขาดไป
เสาเสามีสองเสานะโอ้มันเปิดเสาแปดเสาสิบหน่อยเหี้ยบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่า แม่ง
โอเคครับ
ฝากเพลงหน่อย